สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม วันนี้ก็พา FC มาสาธิตครับผม วิธีดักคืนแขนนกอีหลุมครับผม การดักก็ปักหลักครับผมใช้หลักไม้ไผ่ หรือหลักเหล็กครับผม แล้วก็วางหุ่นยางก่อน ปักไว้ก่อนครับผมวางไว้ก่อน แล้วก็ คืนแขนครับผม แล้วก็ดึงมาตามที่ผมดึงมาเนี่ยครับผม เพราะว่าถ่ายคนเดียวเนาะเดี๋ยวทำให้ดูนี่ครับผม ก็จะดึง ใส่เหมือนตาข่ายครับผม ใส่เหมือน ตาข่ายดักปลาครับผม แถวบ้านผมเขาเรียกมอง ทำเป็นสามเหลี่ยมครับผม สามเหลี่ยม ก็วิธีดักก็ไม่ยากครับผม หามุมคันนาที่ว่ามันเป็นสามเหลี่ยม หรือสี่เหลี่ยมครับผม เพราะว่าคันนาแต่ละที่มันก็เล็ก บางที่คันใหญ่ก็ ไม่ต้องเลือกเลยครับผม คือเอาสถานที่ คันใหญ่ๆแล้วก็ลักษณะครับผม ถ้ามีตัวแถวนั้นครับผม ได้เลยไม่เกิน 5 นาทีครับผม ช่วงนี้ ของนกอีหลุม แล้วก็มัด หลักที่สามครับผม เป็นสามมุม แล้วก็มาดูความสูงครับผม ความสูงของคืนแขน บ่วง 5 นิ้ว สองกำปั้นตั้งครับผมสองกำปั้นตั้ง สองกำปั้นตั้ง แล้วก็คืนจะอยู่ด้านบน ใส่ลอยไว้ครับผม คืนจะลอยอยู่ด้านบน ก็วิธีดักง่ายๆครับผมเผื่อ FC นำไปใช้จริงได้ครับผม อันนี้คือวิธีดัก วิธีกางตะข่ายของคืนแขนครับผม 30 บ่วงหรือ 45 บ่วง ก็จะอยู่ประมาณนี้ ลักษณะแล้วก็ขยับออกไกลๆแล้วก็เอาลำโพงไปวางแล้วก็หาหญ้าปิดครับผม ก็ ตอนเปิดก็วิ่งเลยนะผมนะวิ่งเลยก็ไปแอบครับผม วิ่งไปแอบเร็วๆตอนเปิดครับผม เปิดลำโพง แล้วก็วิ่งไปแอบ ก็เปิดลำโพงครับผม ได้ตัวแน่นอนครับผม FC ทุกท่านครับผม ต้องตึงครับผม คืนแขนก็ต้องตึง ทั้งสามเหลี่ยม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ FC เช่นเคยครับผมเนาะ เพราะว่า เอาลงไม่ได้ครับผมภาพ